สบายดีทุกคน
สบายดีสบายดี
พบพ้อกันหลังปีใหม่ปีนี้ก็เป็นปี2022แล้วเนาะปีเสือ
เสือ
แต่ว่าบ่แอกยังเป็นแมวคือเก่า ไว้ให้เสือหลาคือเก่า
โอ้ย
<laughs> ปีเสือบ่แอกปีนี้
ไป จิเป็นเสือเออ
ปีเสือบ่ มื้อนี้มากินปลาพี่น้องอยู่หน้าบ่เอกบ่เอกผู้นี้แหละทุกคนที่เฮ็ดให้เฮาติดเบ็ดผู้พาเฮาติดเบ็ดนะดีบ่ดีเบิ่งเอาพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สิมากินปลาหน้าบ่เอกเนาะเมื่อวานนี่พากันไปตกปลากับบ่แอกบ่เอกบ่ต้น
ไปปล่อยกบปล่อยปลาบ่
ไปเมื่อวานนี่ ปลาตัวหนึงก็บ่ได้ แถมสับบ่นำบ่แอกปล่อยกบไปนำนี่ ถิ่มกบลงน้อย <laughs> บ่ได้ปลาแถมเสียกบอีกมื้อนี้ก็เลยสิเฮ็ดแบบใหม่ทุกคนมาเอาเหยื่อขนมปังเนาะกับเหยื่อผสมที่ว่าเฮาซื้อมา
ปล่อยกบปล่อยปลา
นี่เท่าใดนี่ 15,000 เป็นเงินบาทเท่าใด
15,000ประมาณ
ประมาณเท่าใดเอก
40 บาท
40 บาท4 32เอาประมาณ45 บาททุกคนถุงหนึ่งใส่ได้หลายมื้ออยู่ดอก แต่ก็ขนมปังก้อนหนึ่ง ขนมปังกับขนมปังบ้านเฮา <laughs> ก็ได้พ้นอยู่ดอกพี่น้องถ้ามันมีปลานะแต่ถ้าบ่มีปลาได้แอกตามมาดูอุปกรณ์เฮานะ
อุ้ยปลากันตัวนี้
เตรียมมาเรียบร้อยทุกคน <laughs> รับประกันมื้อนี้นะบ่มีคำว่าผิดพลาดเนาะเพราะว่าอันนี้
สำรองสำรอง
ปลาบ่ได้ปล่อยแต่ว่ามากินทุกปี
กินฟรีกินฟรี
คือใส่ร้ายแท้
กินฟรีจะได้กินปลาบ่ เอาโบราณเลยดอกประหยัดงบประมาณเฮา นี่
กินอะไรนี่ปลาพี่น้อง
ล้นล้นล้นเข้าไปแล้วก็บีบบีบน้ำในกระตุกปลามันกินน้ำอนามัย หลังปีใหม่มาอากาศก็หนาวพี่น้องเอ้ย หนาวแบบหลายมื้อเลยหนาว บ่หยุดบ่หย่อนลมก็แห้งนำบ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิลงตึกแฮได้หรือบ่
ไปเล่นนอกอยู่บ่ ไปเล่น
ยัง
นอกเมืองไปได้อยู่บ่
ยังสิได้ไปเที่ยวอยู่ <laughs> ว่าส่วนบ่แอกไปเที่ยวเนาะขี่รถ ไปเที่ยว ขี่รถหมู่บ่แอกเนาะโอ้ตัวใหญ่หรือปลาหยัง ปลาเป็ด
ปลาเพชร
<laughs> คิดว่าปลา เสียงดิ้นอะไรกันเนี่ยบ่เห็นบ่แล้วเป็ด ลมแฮงไงพี่น้องมันอาจจะเข้าไปในกล้องเนาะเสียงกู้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 เล็กน้อยแต่ว่า
เรื่องประคอแหละออกมา
ก็บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังบ่ <laughs> เด้น่ะตีเป็นระเบียบนะ เดี๋ยวก่อนสิตึกแฮก็ให้บ่เอกลองฝีมือก่อนเนาะเพิ่น เป็นเจ้าถิ่น
กินน้อง
บ่แล้วเฮาก็บ่ทันได้จะตึกเฮาสิ ซิดซิงหลิว
ลอยน้ำบ่เข้าไปเนาะ <laughs> บ่เล่นน้ำแห้ง
ดังไฟไว้เรียบร้อยพี่น้องแบบ มันหนาวแฮงมื้อนี้คันเฮาลงตึกปลาแล้วเฮาขึ้นมาเฮาต้องได้มีไฟไว้พิงกันสั่นแหละมันหนาว <laughs> หนาวบ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดแล้วมันหนาวแฮง มื้อนี้หนาวแฮงแต่ว่าบ่เอกเพิ่นลงไปอั่น ทดลองมันก่อนแล้วถูกปลาตัวหนึ่งปล่อยไปแล้ว <laughs> เจ้าของหนอง ซิดเบ็ดบ่ได้หยังเลยพี่น้องปลาน่ะเข้ามาอยู่แต่ว่ามันบ่กินแล่นเข้าแล่นออกคือแบบ จะคือมันรังเกียจเบ็ดเฮานั่นได้ก็บ่ฮู้แหละก็ละ กะ ทางเลือกสุดท้ายแล้วเนาะเอาแหมาบัดนี้ สามดางบัดนี้ <laughs> กับบ่แอกลงกับบ่แอกเฮาบ่เอกสามคนตึกเดี๋ยวรอลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิได้ปลาหยังขึ้นมาแต่ว่ามื้อก่อนน่ะมา
แม่น
ตกปลาก็ได้ปลาข้าวมัน
เหือไปแล้วเหือไปแล้ว
กับได้ปลาข้อ
เหือ
นึกว่าปลาเลย
คือเหือเร็วเนี่ยนะ ก็
ฮะ
จิกจักเลย ไป
คือเหือบ่แอกใบไผ่เนาะคือเหือมันลอย แนมเห็นเรียบร้อยพี่น้องมันแนมเห็นปลาลอยเรียบร้อยเดี๋ยวเราสิโยนลงเบิ่งว่าสิแม่นคือสายตาอยู่บ่ นะเบิ่ง ว่าต้นเป็นตากล้องมัน โอ้น้ำ อุ่นอีหลีเนาะน้ำเนาะ อยากคันฮ้อนน้ำนะ แข้งสิบ่เปื่อยบ่น้ำฮ้อน เย็นเลยพี่น้อง <laughs> น้ำบอกได้เลยว่าเย็นเย็น ลักษณะแบบนี้บ่ฮู้สิคุ้มกินหรือบ่ กลมลูกกลมเมียอยู่บ่เด้บ่ได้หยังพอโตบาดแรก แรกๆก็แบบนี้แหละเฮิงๆไปกับมัน ถึงเนาะ โอ้ย บ่ถึงซ้ำเดี๋ยวหยุดไว้ก่อนมันก็บ่ฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกับดักพันปีก่อนพี่น้อง
โอ้ยย่อขึ้นได้
คือนักแท้
ออกมาเลยอะ
คือนักแท้ยกขึ้นด้วยฮะ
ลุยอะไรเงี้ย
สิได้ลุ้น
เห็นเยอะ
โอ้ยกระปูตัวหนึ่ง
กระปูตัวเดียวอะ
บ่ได้เอาลงกัน อุตส่าห์ลุ้น มีคนเดียวนี่ เขาว่าตึกเฮิงๆจะเอาขึ้นเขาว่าคันเฮาตึกเฮิงๆแหละเฮากวนปลาแล้วมันจะเข้าโกน คันเฮาบ่กวนมันบ่เข้า เฮาเอาลงตื่นก็ได้ออก นี่แบบประมาณนี้ ยังได้ตัวเดียวอยู่มื้อนี้นะเดี๋ยวรอลุ้นกันนะ นี่ทุกคน มีแต่ปลาเฮาได้เบิดนี่2 4 6 7 7ตัว สองคนนี่ประมาณ แล้วว่าง่ายจ้ะ เอา เดี๋ยวลืม
เอาโก้ยเก่ง
แน่อยู่น่ะดีเลย
ไปเดี๋ยวดิ
คือสิบ่มาอันแท้
อ้าวก็ไปอลีดิแหละ
ไปเลย
เออ
แม่นบ่ คือว่ามันดิ้นบึนๆบึนๆอยู่นั่นนี่
มันดินบึนกับไปนะ
ไปแล้ว
เออ
มันสั่นกรอบคนหรอบ่
เออ เก่งเก่งแห้งหน่อยไหม
เหี้ยมันตายเว้ย ดึกแฮงโคตร นี่บ่บัด จากที่หนาวก็กลายเป็นอันบ่หนาวแล้ว หนาวโคตร แล่นน้ำปลาจนลืมหนาว นี่มิจิลี่ นี่ เป็นตัวใหญ่ แม็กเห็นตัวใหญ่ตัวเดียวกับตัวใหญ่ค่ะ ก็
แห้งก่อนมันกำมันจะมาอยู่เลย ไรกลุ่มคนทัดอยู่
กันไปสอบบ้านแฮเราก็ต้องไปกบมัน คิดว่าคน ทำอะไร
นี่ต้นไม้
ยังมีอยู่ที่เรามาถึงแล้ว ฮะ นี่นะเอิ้นหีบสมบัติกระปูก็มีปลาก็มี เอาไปจี้ตัวนี้
กระปูจากตัวสอง
กระปูสองตัวมีงูตัวหนึ่งใน
หอย
ปิ้งกินบ่
ปิ้งยัง
ปิ้งงู
โอ้
โว้ยเลย เดี๋ยวของหมักจะใช้มามึง เดี๋ยวนี่ต้น เป็น น่าสิเป็นงูปลา แนมเห็นบ่ในกล่อง เห็นบ่ทุกคน มันอยากมืดเนาะทางในหมดแหละเป็นงูปลา
งูปลา งูปลา
ตัวบ่ใหญ่ปานใด กระปูเอาไว้นี่แหละเอาไว้บ่เอกกิน
อ้าว
ขึ้นมาแล้วทุกคนตอนนี้ก
กำลัง
ำลังปิ้งถามว่าหนาวบ่มื้อนี้ก็ธรรมดานะแม่เนาะแบบพอดีลงได้นะพอดีลงตึงแหได้เดี๋ยวคัน
เดียวว่าได้ปลาอะไรเดียว
อยู่น้องนี่บ่ได้กินตัวใหญ่เดี๋ยวสิไปรอรุ่นน้องบ่แอกอีกเพิ่นว่าจักสิมีหรือบ่ปลาแต่ว่า
ตำรวจมาก่อน
แล้วก็จัง
พา ไป
แล้วก็ไปน้องเฮาบัดนี้น้องเฮาน่ะ เสียวมองลองไปใส่เบิ่งพี่น้องมีฮอดกุ้งใหญ่ บ่แอกเคยตึกได้ <laughs> ส่วนน้องเฮามาตึกมัน <laughs> เจ้าของน้องบ่มานถ้าบ่แอก แปลกเนาะ
บ่นี้บ่ถึกเนาะ
แต่ว่ามื้อนี้มีแต่เฮาตึกได้ผู้เดียวทุกคน แปลกบ่เอกกับเจ้าของน้องก็บ่ได้นี่แต่ว่ามีแต่ปลานี่ ปลานี่ส่วนหลายพวกเขามักกินดิบเนาะเขาสิเฮ็ดจ้ำ จ้ำก็คือเฮาซอยแล้วไปคั่นใส่กับ หมดแดงหรือว่าคั่นใส่มะนาว
สอเก็ตมันออกซอยตัดตอน
ซอเก็ตแล้วก็ตัดเป็นตอนตอนพอดีคำ แล้วก็เอาผักสลัดมาห่อหรือว่าผักอิหยังก็ได้เนาะผักแถวป่าเฮาแล้วแต่ผู้มักเอิ้นว่ากินจ้ำปลา ก็คือกินดิบนั่นแหละทุกคน
จำปะ
แต่เฮาน่ะเขากินสุก
แต่ว่าเฮาบ่ได้กินดิบ นี่กำลังสิสุกแล้ว กำลังแหมๆมื้อนี้ทีมงานมายิงบ่ได้ลงมา แซดหาเขาดูต้น ตึกแฮแล้วจังมาเขาว่ะ
มันจะคุ้มอยู่บ่
ใช่โทรหาเขาดู
ก็ยังบ่อิ่ม
อย่ามัน
อิ่มอยู่ดอก
โอ้ยเดี๋ยว
เออรออยู่
6 7 8 9พอดีได้10โตเนาะ10โต2 4 5อันนี้ก็หาอันนี้หาพอดี เลขคู่เลยนะ10โต
ซื้อเลขซื้อเลขหน้า
ซื้อเลขนาคบ่10ตัน ว่าน้ำอันผู้ขายเลขนี่อิหยังก็ตีเป็นเลขเบิด <laughs>
10พี่น้องซื้อรถบ่
เป็นจั่งใดพี่น้องปีใหม่มานโชคมานกันเบิดซุผู้ซุคนอยู่บ่ซื้อเลขซื้อหวย
เออถึงแดกบ่
แต่ว่าบ่แอกก็
ก็ไล่เติบ
เป็นผู้ขายเลขแล้วก็ซื้อนำขายนำ เปอร์เซ็นต์ก็ได้แน่บ่ได้แน่บ่แอก <laughs> แต่ว่ามีแผนสิเดินทางอยู่กับบ่แอกว่าสิไปทางบ้านบ่เฮียง แต่บ่ฮู้มื้อใดพี่น้องเว้าไว้ซื่อๆ <laughs> จักสิได้ไปมื้อใดแต่ว่า หลังจากไปบ้านบ่เฮียงแล้วก็บางเทื่อก็อาจสิไปทางท่าแขกแขวงคำม่วน ก็สิพาพี่น้องเดินทางออกไปเที่ยวต่างบ้านต่างเมืองเลย แต่ก็วางแผนไว้ซื่อๆเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิเป็นมื้อใด ตอนนี้ก็บ่าวเอกกำลังขึ้นไปก้อยแจ่ว ก้อยแจ่วกับ จักอิหยังแหละเพิ่นสิเอามาเนาะเดี๋ยวถ้าลุ้นเบิ่งนำเพิ่น
เที่ยว
อันนี้
บาททำ
เป็นพี่น้องทางย่าเฮาก็ได้เว้าไปหลายเทื่อเนาะทุกคนบางคนก็อาจสิจื้อเนาะบ่าวเอกเป็นพี่น้องทางย่าหรือว่าพี่น้องทางพ่อ ก็สิเป็นสวนเขาเจ้า มีน้องก็มีบ่อน ตักน้ำรดผักรดสวนเขาเจ้าก็ปลูกหมักสาลี ปลูกหมักสาลีแหน่ปลูกหมักพริกแหน่แต่ละปี ปีแรกๆก็เขาเจ้าว่าสิรับซื้อเนาะหมักพริกพอแต่ว่าปลูกใหญ่ขึ้นมาแล้ว บ่รับซื้อแล้วก็ราคาก็ตกต่ำจนบ่ได้ขาย ตอนแรกว่าเป็นนำโควิดบ้านเราเขาเจ้าก็เลยเซาเลย แต่ว่าบ้านเรานี่เป็นบ้านที่ว่า
เดี๋ยวนี้
สิว่าขี้คร้านก็บ่ขี้คร้านเดะพี่น้อง
ลุง ลงมากินปลาไหม
เรื่อง
เราบอกลงมา
เฮ็ดเกษตรนี่
เออ
เขาเจ้าก็ดูมันอยู่ ได้10โต
อยู่หน้าเอกเด้อ
หัวต้นโทรหาเอื้อยมี
อยู่หน้าเอก หน้า
หน้าเทิงนี่แหละ
เทิง
เรื่องเกษตรยังบ้านเฮาเขาเจ้าขยันอยู่เลยพี่น้อง แต่ว่าบ่มีตลาดรองรับส่วนหลาย
นี่เดี๋ยว
คันเฮาแปรรูปเองเป็นอาจจะบ้านเฮาก็อาจจะมีเวียกเฮ็ดงานทำหลายขึ้นช่วงยามแล้งส่วนหลายยามแล้งผู้ใดก็ ไปเฮ็ดงานอยู่
ว่า
บ่อนอื่น
ว่าเดือนละ
อวสานอาหารแลง
มันบ่แม่นความผิดเฮานะทุกคน
อวสานหรือเปล่า
มันบ่แม่นความผิดเฮานะทุกคนมันเป็นความผิดของตีน
ไปเตะ
ตีนมันบ่มีตา
ตรงนี้เตะบ่
ไอ้เฟติ ตีนมันบ่มีตา
ความผิดอยู่ที่ตีนทุกคนบ่มีตา
เด้มาแล้วนี่
บ่แม่น
บ่เอาขึ้นแล้วบัดนี้
ของได้ยิบเก่านี่
แล้วตู้ใหญ่บ่าวจะสอนภาพจำลองเหตุการณ์
แก้วนั่นแหละไปเห็นความซะ
แจ่วกับเฮาเฮ็ดขวบมาแล้ว
ไปลุยน้องเชิญ
ทุกคนฮอดยามกินแล้วบัดนี้
พยายามกิน
โอ้ย
นั่งสมาธิก่อนยันบ่อิ่ม
นั่งสมาธิก่อนบ่ มื้อนี้วันศีลนะทุกคนก็เลยเฮ็ดบาปบ่ขึ้นปานใด
เห็นแบบ
วันศีลเฮ็ดบาปบ่ขึ้นก็เลยได้บ่หลายปานใด บ่เอกเพิ่นถ่ายลงสตอรี่นำ
ใช่เขาว่าติบะ
ก็ส่วนเตะบานฮอดยามเตะบานแล้วบ่
สบายดีทุกคน
สวัสดี
มื้อนี้ได้รับ
รับเกียรติ
เกียรติ
สบายดี
เฮียนเซียน จากช่องบอกก็ขายว่าซิมปลาถ้าเฮาบ่กินถือว่าปลาบ่แซ่บ
เอาแล้ว
เดี๋ยวชิมก่อนลงมือชิมก่อน
<laughs> มาเด้อพี่น้องกินนำกันเข้ามาเอกเข้ามา
มาเด้อ
นั่งเป็นหุบวง วงมนจังสิเบิดกันเออเนาะโทษ
ตั้งแต่เกิดมากินปลานะบ่เคยชิมปลาหวานซำนี้จักเทื่อ
ลืม พี่ติบขาว
ปลาสดดิ
หวานจ่วยจ่วย
ปลานี่มันหวาน ปลานี่นะ
บ่
แซ่บบ่
ปากหวานหย่องกิน
เออหย่องกิน <laughs>
เอ้านั่งเบิ่งบ่สองคนมานั่งเบิ่ง
นั่งมาเอก เอาบ่กินบ่
เขามานั่งเบิ่งเขาว่ะ
บ่แท้นี่
เดี๋ยวเขาบ่ได้กิน
เขาอยากรู้ว่า
บ่กินบ่
บ่ลีนี่
ยังทันได้กิน
โอ้ย
เขาแพ้เขานี่
อืม
เดี๋ยว
อะไรทุกคน
นั่งกันยาก
ลูกกันยากนั่งกันยากมาเลย
เอาเลย
บักไล่เนาะ หนังร่องเหมือนกัน มันจะสิกว้าง บ่แอกกัน
การนั่ง
นั่งเป็นสามมิติแท้
กินแลม
เตรียมพร้อม
เจ้าพ่อหนึ่งสองสามมันถุงมันเก่ง
เจ็บบ่
แก่สมคิด
เยี่ยม
บ่มื้อไหนไปน้องแอกอยู่
ไปบ่ เขามีหยัง
กระดูด อ้าวน้องจะ
เขาโดนขึ้นจะกินอยู่
เดี๋ยวไปสำรวจก่อน
ไม่ได้ทุกคนอยู่ทางกัน เดี๋ยวทุกคน กลางลายเลย เดี๋ยวผมกลาง
มันก็บอกหักเขาหน่อย
นอนเอา
เกือบเอาใช่ไหม แม่ก็
มาเรียกของ ขีดมาตัว
โอ้ยมาลายมาเหมือนอาบซื้อปลาบ่ได้หากินมา <laughs> ว่าหยอกซื่อๆที่มาบ่ได้กินเพราะคน
มากับกล่องหมักงานอะไรนั่นที่นั่น
มันเป็นฟองเด้ฟองให้มันเที่ยว
ก็มันเมา
ตดบ่ได้
มันซะ
เอาอันเหยื่ออันนี้ไปชิดอยเชลานองแต่ว่าได้ตัวใหญ่คือเขาบ่จักเขาได้นะตัวซ้ำมันประมาณซ้ำอีลอยนั่นแหละปาน
ปลายัง
พออุ้มพี่
ไป
นี่คือปลาข้าวมันเนาะ มันใหญ่เลย
ปลา
นี่คือปลาข้าวมันน่ะบ่ฮู้ว่าปลาหยัง
ปลากินแล้ว ปลาจีน
ตัวมึงว่าปลาใหญ่ๆเนี่ยบ่แม่นปลาจีนนะนี่คือปลาข้าวมันตัวมัน
ปลาคลาดอ่ะ
นั่นแหละ จักปลาหยังแหละเนาะบ่ฮู้เห็นแต่
ปลาธรรมชาติเลยมันเป็นปลาคลา
ปลาต้องกู
อยากคือปลาข้าวมันอยู่ไหน
ไม่เนาะ
มันใหญ่
ปลาไหนตึกตึกหัว
แต่
ไม่
พี่ปิ้งปลาเด้อ
ไป
อีหยังอีบดสบาบ่
บุษ
บุพาบ่กินปลาเด้อบุพา
บุษบา บุษบากินได้ก็ อีบุพา
บุษบา
มันว่าเป็นยัง
บ่เป็นตาจะกินดอกมัน
บ่ถึงชื่อ
ท่านมุกเลยอีกเลย กินจังแลนหันกินปนนจันทร์
ยังอิ่มเลยเนาะ
เมื่อหนาวตึกบ่ได้เฮ็ดน้ำไม้บัดนี้
ถือปลามาปล่อยค่ะเหรอเอาใส่แฮแล้วไปกินแฮลง
บ่
งม
ถ้าตึกบ่ได้แต่มอนี่มันมีไอเดียแล้วดอก ปรมาณู
ยืดแล้ว
ก็ซิดเบ็ดบ่ได้ก็
อันเล็ก
ซิดเบ็ด ซิดเบ็ดไปซิดเบ็ดมามันบ่ได้ก็เอาปรมาณูมาถิ่มซิเด้ว่ะ
กินที่หัว
มันก็บ่ได้กินแหละ
มาแล้ว เฮ้ยมันบ่ได้กินแต่ของบ่ซิดเบ็ดมันก็ตายคือกัน ซิดเบ็ดไปซิดเบ็ดมาบ่ได้เอาปรมาณูมาถิ่มจ้ะ
ปลาบนูคืออย่าง
ระเบิดระเบิดใหญ่
ระเบิด
ปลาตายกับคนสิตายก่อน
ซิดเบ็ดอยู่คลองเหมือนเด้อปรมาณูมาถิ่มจะได้บ่
อยู่บนเล่นก่อนก่อนหมู่ อยู่ใช่ก่อน แม่นบ่อยู่วงนั้นบ่
ก็มองแล้วก่อนหมู่เปิดก่อนหมู่
ปิดกล่อง
บ่ให้ได้ลุงติมน่ะมาเนี่ยใหญ่มากเลยคาโปะคาโปะ
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวไปก่อน
อีร้อย
พ้อกันคลิปหน้า มื้อหน้าอาจสิไป
น้องอีร้อยว่าเห็นจะพูดบ่ให้เอาให้
ถล่มน้องบ่าวแอ๊กหรือบ่ก็สิไปน้องผู้เจ้าเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ แซ่บอยู่แต่ว่ามันเบิดก่อน
เวลาด้วย
<laughs> ปลาน่ะหลายอยู่แต่ว่าชุมเฮาบ่มานเห็นบ่าวเอกตึกอัน ช่วงปีใหม่เนาะ ได้แบบเต็มกระซ้ำเฮามาเฮาก็
ปีใหม่บางได้นี่
เฮามาเฮาก็มั่นใจ
แสดงมาเบิดแล้ว
สงสัยช่วงนั้นแหละมันเบิด <laughs> เต็มกระซ้ำ
สุดนอด
บ่ได้ไล่ครับกลางม่องเต็มม่อง
ขอบใจทั้งเจ้าภาพเพิ่นเอาทุกคนอยู่
ขอบใจเจ้าภาพ
ลานได้นี่นะ แต่ว่าอายุก็บ่ได้ต่างกันกับเฮาปานใดดอกพี่น้องแต่ว่าล้าน
อะไรวะ
เอิ้นว่าเอกเอิ้นอะไรเกาะเอิ้นอะไรเกาะเอก
อายุ 30เลย
เอิ้นอะไรเกาะ
แต่
เอิ้นอะไรเกาะ
บ่เอกเอิ้นก็เอิ้น
เออแล้วก็
เอิ้นย่า
เป็นย่า
เอิ้นเอา
มันหนา
อ้าว
เอิ้นเอาเอิ้นเอา
หญ้าไว้
อ่ะ
เนี่ย
เอิ้นนอนร้าน
เออร้านก็ ลูกมาเอกคุณ
เอิ้นย่านะ
อืม
เรียกอุ้มอิ่ม
ลูกอีมเอิ้นย่าบ่ปะเนี่ย
มันมีเสียง